วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้า นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงของนายสุบินเมธาและวงซิมโฟนีออเคสตราออฟมาโจมูซิกาเล่ฟิออเรนติโนในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบห้า ซึ่งบริษัท International Cultural Promotion จำกัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดีให้แก่กรุงเทพมหานครและประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียน ทั้งการสร้างสรรค์งานศิลปะด้านการแสดงและดนตรีที่มีคุณภาพครบวงจรทั้งอุปรากรการเต้นร่วมสมัยบัลเล่ต์ดนตรีคลาสสิกดนตรีแจ๊สและการแสดงสำหรับครอบครัวรวมถึงสร้างและปลูกฝังจิตสำนึกสุนทรียศาสตร์ด้านศิลปะการแสดงต่อประชาชนคนไทยในการพัฒนาตนเองสู่เวทีโลก โดยนายสุบินเมธาวัทยากรชาวอินเดียเคยเป็นผู้อำนวยการดนตรีของวงออเคสตราระดับต้นๆของโลกอาทิอิสราเอลฟิลฮาร์โมนิกและนิวยอร์กฟิลฮาร์โมนิกรวมทั้งเป็นหัวหน้าวาทยากรและผู้อำนวยการกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของวงซิมโฟนีออเคสตราออฟมาโจมูซิกาเล่ฟิออเรนติโนจากเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยนักประพันธ์เพลงและวาทยากรชื่อดังชาวอิตาลีปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในวงออเคสตราที่ดีที่สุดวงหนึ่งของโลกนอกจากนี้ยังเคยแสดงเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ท้องสนามหลวงด้วย สำหรับมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครบหกรอบซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงก่อตั้งมูลนิธิกองทุนส่วนพระองค์เพื่อมอบทุนการศึกษาดนตรีคลาสสิกในต่างประเทศแก่นักศึกษาเพื่อเยาวชนที่มีความสามารถได้ศึกษาต่อและเปิดโอกาสให้คนไทยได้เข้าใจและสัมผัสประสบการณ์ของศิลปะตะวันตก โดยงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม